โหล อย่างส่วนมึงนี่เนาะ โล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 อีสัตว์ สวัสดีค่ะพี่น้องบันเมียงเสียงกระดาวดัดแงะมื้อนี้ มาอีกแล้วมาถ่ายทำ คลิปใหม่อีกแล้วเฮ้ย ก็สิได้แต่ละคลิปนี่ วุ่นวายยุ่งยากลำบากอีหลีพี่น้องวันหนึ่งหันลีคน ขี่ไปทางนั้นล่ะ เขาขี่มาขนาดลีมาในป่าปานใดก็ยังนำมาอยู่คนก็ได้ เงึดอยู่ทางบ่มีคนเที่ยวแต่แท้ทางผีปราสาทบ้านหนองบัว ทางผีปราสาทบ้านหนองบัว คนก็ยังนำมา หันกูไปถ่ายอยู่แน่น พูนในหลุมสิบ่นำไปอีกติงึดอยู่ แต่งหน้าพี่น้องแต่งหน้าอันท่านได้แล้วปานใดดอกท่านได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวทาแป้งนิดหน่อยก็สิเสร็จแล้ว มาดูขั้นตอนการแต่งพี่น้อง วิธีการแต่งหน้าเฮาสิทาเลยบ่ได้เดะเฮาก็ต้องแบบโอบแป้งโอบหยังเติมสีหน้าเติมสีสันก่อนอืมทาแป้งเข้าแล้วปึ๊บศาสตร์ศิลป์การแสดงมันจั่งสิออก บ่มีงานเทิงเวทีเฮาก็มาหาเฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังนัวหัวม่วนผ่อนคลายเฮา
I love you.
ดีกว่าอยู่ซื่อซื่อพี่น้อง อืม อันนี้ก็สิเอาลง YouTube ซะนี่ อันนี้แต่งง่ายๆพี่น้องแต่งง่ายมากเลย ถึงบ่ได้สอนตั้งแต่ต้นก็ ถือว่าทำความเข้าใจเอาหม้องใดใส่หม้องใดหม้องหั้นใส่หม้องนี้ก็ ง่ายๆสบายๆเป็นผู้เฒ่าได้แล้วที่จริงผู้เฒ่าบ่ได้แต่งจั่งซี้เดะพี่น้องบ่ได้ปัดแก้มแดงแบบนี้แต่ว่าแต่งแบบเทคนิคลัด ทาทาแก้มแดงคือจั่งแบบผู้เฒ่า อ่าย่างผ่าแดดมาดู๋ หน้าแหล่เอมเอม หน้าแดงเอมเอมแพ้แสงแดดแสง ยู วี ซั้นตั่ว ปากนี่ก็สิเป็นตูนคำหมาก ที่จริงสิแต่งละเอียดกว่านี้อยู่พี่น้องเครื่องสำอางเราเบิด มีจำกัดซั้นเดะ ก็สิประมาณนี้นะคะ ก็สิบ่ตกแต่งหลายดอกตอนนี้ล่ะ เป็น sample sample รู้ว่าแต่งเป็นหยังเป็นหยังเนาะ เก็บเข้าไว้ เก็บเข้าไว้ อุปกรณ์มื้อนี้เราสิมาลองสารพัน สารพันมาลองกองแกงมาน้องมาแนงมาแต่ว่าอั่น รู้สึกว่าลำโพงอันนี้มันจั่งเปิดบ่ติด มันจั่งเปิดบ่ติด เปิดแล้วหลายเทื่อแล้วลำโพงของน้องแอมของเราที่ให้ผู้สนับสนุนหลักตั้งเป็นทางการ
I love you.
ก็เลยไปเอาอันใหม่มานี่นี่นี่อันนี้ เอามาเปิดติดอยู่บัดนี้เสียบไมค์แล้วบ่ดัง สิเฮ็ดให้เบิ่งมันสิดังอีกส่ำบ่กูมาสูนแท้ นี่หม้องเปิดทางนี้นะเนาะนี่สิเป็นไมค์เนาะ
Enter to Bluetooth.
เออบลูทูธนี่ล่ะ นี่ โหลโหลยี่สิบกว่าเทื่อกับบ่ดัง กูก็เลยเกิดอาการศูนย์เกิดขึ้นก็เลยว่าเว้ากับทีมงานว่าสิเอาอ่าเป็นเว้าปากเป่าเอาซั่นเด้มันสิคือบ่ซั่นเด้ โหลโหลโหลสิทำท่าบอกสิไม่เอาชื่อว่าแต่ว่า เฮ็ดปากเป่านี่เนาะบ่ดังสั่งแม่มันคันสิถามมื้ออื่นเช้าก็บ่ได้ถ่ายดอก เดี๋ยวสิลองเฮ็ดจักหน่อยก่อนหามันติด เปิดแล้วพี่น้อง นี่หันมาเบิ่งนี่ไฟแดงขึ้นแล้ว อืมแต่ว่าอีอีเป็ดนี่เพิ่นบ่ติดซั่นเด้ โหล อย่างส่วนหมู่นี้เนาะ โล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 อีสัตว์ ศูนย์แล้ว กูเริ่มจะศูนย์แล้วนะ โอ้ยมันได้หมุนอันนี้ โลโลน่า ก็บ่ดังว่าซั่นตัว มาเสีย โล test test หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ โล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  เฮ้โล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  สรุปก็คือปิดพี่น้องเป่าปากเป่าเอานี่ อ่าต่อไปก็เป็น
อีกทางหนึ่ง
ฮะทางนี้เนาะ ต่อขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการแต่งใส่สินก่อนใส่สินใส่หยังอันนี้ก็เป็นเสียแถวเขาเอาไว้นี่แหละ อีลาดอนยัง ยังรถไปอีกละไม่เป็นศูนย์ใส่สินใส่หยังก่อน เพื่อเอารถสามล้อ
บ่ แบตเบิด
ซ้อมก่อน ขอโทษขออันนี้มันเป็นอย่างทำนองพระเหรออหย่างวะ อ่ะเจอกันตอน ถ่ายทำพี่น้อง